ครับขาตั้งสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีล้อนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ นะครับ ใช้เหล็กนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เหล็กคมประมาณสัก นิ้วสองหุนนะครับนะหมุนปรับได้นะครับ ตรงนี้ก็ ครับให้มันสามารถที่จะ หมุนได้นะครับ ใช้เหล็ก เหล็กเพลาเล็กๆหรือเหล็กเส้นก็ได้ครับนะฮะเจาะรู นะครับนะตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มีร้อยไว้เฉยๆนะครับ ใช้น็อตยึดก็ดีนะครับนะใช้น็อต นะฮะ ตรงนี้เราก็ความกว้างความกว้างตรงนี้ก็ เอาที่แผงเล็กที่สุดก็ได้ครับนะประมาณสัก แผงที่เล็กที่สุดกี่วัตต์นะความกว้างขนาดนั้นก็ได้แล้วตรงนี้ นะตรงนี้เราก็ ใช้เหล็กนิ้วครึ่งนะครับ นะ ตัดแค่นี้พอทั้งสองด้าน ตรงนี้ตรงนี้ระยะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ นะครับก็โดยใช้ไอ้นี้เหล็กนิ้วครึ่ง เหล็กเหลี่ยมก็จะเป็นเหล็กนิ้วสองหุน นะครับ แล้วก็สามารถที่จะล็อกนะทำที่ล็อกตรงนี้ นะสามารถที่จะเปลี่ยนแกนได้ทั้งข้างล่าง ทั้งตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะหด ปรับเปลี่ยนได้โดยใช้เหล็กนิ้วครึ่ง แล้วก็ที่สอดเข้าไปก็ใช้ใช้เหล็กเป็นนิ้ว สองหุนนะครับนะก็ขยับให้ตามที่ นะขนาดของแผงแต่ละ ขนาดนะครับแต่ละชนิดแต่ละวัตต์ นะครับนะทำเป็นโค้งตรงนี้ สองข้างเหมือนกัน นะแขนตรงนี้ เราก็ทำเป็นตัว L อย่างนี้เล็กๆนะแล้วเราก็ต้องทำตรงนี้ตามไซส์ของแต่ละแผง นะครับ